สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนจับคู่กันอีกสูตร EP ที่ 3 ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า โทรศัพท์เป็นมือมืดเลยวะ ดูกันเลยดูกันเลย บน จับคู่ 3แล้วนะ ประจำวันที่ 16/9/67 เราจะมาย้อนดูที่407 401 407 041 46 ใครตัวใดตัวใด มาดูสิ ใช้ แสนสองครั้ง โอ้ลมดี คอ2คอ3เอาหลักสิบ ครั้งที่2ครั้งที่3 579 622เราจะใช้หลัก ร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่3นี่นะคะ ขีดมาถึง แสนสองครั้ง หลักหน่วยแสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง หน่วยบน คือ1 1 2ครั้ง 10ล่าง1ครั้งเอา10ล่าง6 4 6 4 10ล่าง1ครั้ง บวก1คงที่ เอาเลย5 2 9คงที่5บวก2บวก9 มันตูดบ่จังมืดแท้4บวก4เป็น8บวก0บวก2บวก4บวก1นะคะ นี่แหละคงที่ตัวนี้9แล้ว10 11บวก5เป็น6 7บวก1ไปอีกเป็น7เอาแบบคู่คี่เด้อค่ะ เอาหลักหน่วยแบบคู่คี่งวดนี้มันมาคี่8บวก2เป็น10 4บวก1เป็น3 4บวก1เป็น5 5 7 9 1 5 7 9เอาแบบคู่คี่กัน จับคู่กับ6 5 6 7 6 9 7 5 7 7 7 9เลขหลักร้อยของเราเอา สูตรไหนวะ เอาสูตรที่เราใช้นี่บอก1บวก4เป็น5บวก3เป็น8นี่บอก ใช้สูตรนี้บอก ใช้สูตรนี้ก็ได้5กับ8ก็คือเอาไปจับใส่ก็คือ1 5 1 1 6 7 5 6 7 8 6 7โอ้ลมเย็นดีขนาด ลมธรรมชาติ เลขออกไปก็คือ6 7นะคะ ตัวนี้ โอ้ ลมแรง ลมแรงมาก ตกมาตกมาตกมาตกไป905เลขที่ออกคือ905 095 8 6 7ล่างไว้ที่2 8ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่2ก็คือ1 2 1ขอ2นะคะ1 2ไม่เอาแม่1 1 2 1 2ครั้งที่3คือ6 9 7 6 9 7ครั้งที่3เลย เราจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้บวก9คงที่ แสน2ครั้งหมื่น1ครั้งหลักหน่วย2ครั้ง หลัก10ล่าง1ครั้งบวก4คงที่ ก็คือ2บวก9บวก9 2บวก9บวก9 8 10ได้0บวก1เป็น1 0บวก9 7 2 14บวก2อีก บวก4คงที่ จับแบบคู่คี่กันไป เลขหลักหน่วยคี่4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น10ได้9 10 11นั่นวะได้9 10 11ไม่ใช่ได้6กันนะ0 9 4 2 1 0 9 4 2 1บวก1คงที่ บวก4ได้จังได้ ผิดพลาดขออภัย บวก1คงที่ได้จ้ะ มันจะได้ที่6เลขคู่ เริ่มต้นนี่เนาะ บวก1คงที่9บวก10ได้6มันจะมาที่6 7 8 9 0จับคู่ก็คือ0 6 0 8 0 0 1 6 1 8 1 0หลักร้อยของเราก็มี 6 กับ 9 7 บวก 4 เป็น 1 1 บวก 3 9 แล้ว 10 3 แล้วก็เป็น 4 ไม่ได้ ต้องเอาสูตรของมัน 5 กับ 9 6 กับ 9 หลักร้อย 6 0 6 9 0 6 นี่แหละ นี่แหละที่เหตุผลไม่ได้ซื้อ 60 ซื้อแต่ 0906 นี่แหละ เลขเอาไปตัวนี้ ไม่ได้บอกสูตรหลักร้อยนั้น มันก็เราก็ลงสูตรเต็มมันอยู่ เวลา 10 แล้ว ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย199 606 199 606 94 ครั้งที่ 2 200 ครั้งที่ 3 094 ใช้ตัวนี้กับตัวนี้บวก 9 คงที่ ตัวนี้กับตัวนี้ 2 ครั้ง หมื่น 1 ครั้ง หน่วย 2 ครั้ง ล่าง 1 ครั้ง บวก 1 คงที่ได้จ้ะ เมื่อกี้นี้บวกผิด 2 บวก 9 บวก 9 อีกเก่าอ่ะ เอาอันนี้ก็ 2 บวก 9 บวก 9 เหมือนเดิม เป็นไปได้ไง ครั้งที่ 3 ก็คือ 094 ครั้งที่ 2 ก็คือ 220 โอ้ 220 220 มันก็มา 299ทำไมมันคือตัวเดียวกัน อ๋อ 01 เหมือนกันเลย 2 บวก 9 บวก 2 บวก 9 บวก 1 357ทำไมมันมาเป็นจังซี่ 03 05 07แถม09ไปอีกหนึ่งตัวเนาะ <laughs> 6ชุดมันจะเป็น8ชุดไม่เอา3เลย3ไม่เอา ไปที่31ดิเพราะว่า13มันไม่เคยออกมา15 17 6หาง นี่จะ6 19อีก แถม19ตัด3ออกไปบ่ กันไว้เนาะ19กันไว้ชอบ19เอาไป8ชุดเลย8ชุดอันนี้มันก็ถูกอยู่ถ้าจะเพิ่มอีก3หาง6หาง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แบบคู่ขี้แบบคู่ขี้ตัวกันด้วยค่ะกันไว้6หาง6ชุดเป็น6 7 8ชุด ไปที่17ไป17นี่แหละ31กันไว้ หลักร้อยก็มี58 531 8โอ้ยอุกอังมันบ่ที่817เนาะ815ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน2หาง หรือจะเอา8 1 7 8 3 1เอา8ไปหลายแถวปัญหาคือเอาตัวเดียว518 517ตัวกลับ <laughs> เอาตัวใดอีก มี2ตัวที่นี่แหละที่ชอบ5เนี่ย15 17 13นี่ไม่เข้าเป้าเลยเลขสูตรนี้ไม่เข้าเป้าเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า